สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องโหนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำทำสี่อย่างนี้ตอนเช้าน้ำตาลสะสมลดไวมากนะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะเลยนะครับว่าน้ำตาลสะสมที่เวลาไปตรวจเนี่ยไม่ลดลงสักทีแม้ว่าน้ำตาลปัจจุบันจะลดลงแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสาเหตุส่วนใหญ่และสาเหตุที่สำคัญมากๆเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเรานั่นเองครับมีอาหารบางอย่างพฤติกรรมบางอย่างที่เราทำทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆเนี่ยจะส่งผลเลยครับทำให้น้ำตาลสะสมของเราไม่ลงสักทีครับดังนั้นในคลิปนี้ครับหมอหมีเลยจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆครับให้ลองนำไปทำกันดูในตอนเช้านะครับทำทุกวันไปเรื่อยๆรับรองว่าหนึ่งเดือนผ่านไปนะครับน้ำตาลสะสมในเลือดของคุณลดลงแล้วก็ดีขึ้นไวมากๆเลยครับแต่ก่อนไปฟังกันนะครับตอนนี้หมอมีเคล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนแจกฟรีครับใครอยากได้พิมพ์สาม สี่ ห้าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ครับอาจจะพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่งดื่มน้ำสี่แก้วตอนเช้านะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหลังจากที่เรานอนมาทั้งคืนนะครับหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับร่างกายของเราจะขาดน้ำแน่นอนเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยบางทีเราไม่ได้ดื่มน้ำเข้าไปนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการที่เราปล่อยให้ร่างกายของเราขาดน้ำจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงได้ครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าตื่นเช้าขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ reboot นะครับ refresh ร่างกายของเราให้สดชื่นมากขึ้นช่วยเร่งระบบเผาผลาญในร่างกายของเราแนะนำว่าดื่มน้ำเนี่ยครับอย่างน้อยสี่แก้วเลยครับแนะนำว่าให้แบ่งก่อนนะครับตื่นเช้ามานะฮะอาจจะแปรงฟันแล้วก็ไม่แปรงฟันก็ได้นะครับดื่มไปเลยสองแก้วนะครับจากนั้นนะครับหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จแล้วดื่มน้ำอีกสองแก้วและแนะนำว่าเป็นน้ำเปล่าด้วยนะครับการที่เราดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเรานะครับระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นอย่าลืมนะครับใครที่น้ำตาลสะสมในเลือดเนี่ยกำลังสูงอยู่ตื่นเช้ามาดื่มน้ำอย่างน้อยสี่แก้วและเป็นน้ำเปล่ารับรองว่าน้ำตาลสะสมจะค่อยๆดีขึ้นครับข้อที่สองทานผักในตอนเช้านะครับข้อนี้สำคัญเลยนะครับผักเนี่ยนะครับจะมีไฟเบอร์และกากใยอาหารที่สูงเมื่อเรารับประทานเข้าไปแล้วตัวกากใยอาหารจะคอยดักจับพวกน้ำตาลพวกไขมันที่เรารับประทานเข้าไปนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลและก็ไขมันลดลงก็จะส่งผลเลยครับทำให้ระดับน้ำตาลสะสมของเราลดลงไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าตอนเช้าหาผักมารับประทานเลยครับโดยเฉพาะผักใบนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นผักกาดผักบุ้งนะครับอ่าผักคะน้าได้หมดเลยนะที่หมอชอบมากๆก็คือพวกกระเจี๊ยบเขียวนะครับอันนี้ดีมากๆเลยนะครับมีไฟเบอร์สูงมากๆแล้วก็ยังมีเยื่อเมือกด้วยนะครับที่จะไปดักจับพวกน้ำตาลอีกนะครับดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าตอนเช้าอย่าลืมนะครับอย่าไปกินแค่พวกพิซซ่าไส้กรอกอะไรอย่างเดียวเพราะพวกนั้นน่ะนะครับบางทีมีไขมันเยอะมีน้ำตาลเยอะด้วยแนะนำว่ารับประทานผักให้มากขึ้นก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับข้อที่สามเดินสามสิบนาทีตอนเช้านะครับตอนเช้าหาเวลามาเลยครับจะเดินที่รอบหมู่บ้านก็ได้ในลู่วิ่งก็ได้นะครับแต่อยากจะแนะนำว่าให้เดินกลางแจ้งจะดีที่สุดครับเพราะว่าถ้าเราเดินกลางแจ้งเนี่ยเราจะได้รับแดดอ่อนๆด้วยนะครับจากแสงอาทิตย์ทำให้ร่างกายของเราผลิตวิตามินดีขึ้นมา วิตามินดีเนี่ยจะทำให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็จะช่วยบำรุงกระดูกของเราบำรุงแคลเซียมเข้าไปในกระดูกของเราอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับว่าตอนเช้าๆนะครับหัดเดินเลยครับอย่างน้อยนะอย่างน้อย สามสิบ นาทีจะเกินนั้นก็ได้นะครับเดิน สามสิบ นาทีแล้วก็โดนแดดด้วยรับรองเลยว่าร่างกายจะดีขึ้นน้ำตาลสะสมจะค่อยๆลดลงเลยครับข้อที่สี่กินแป้งที่มีดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับข้อนี้ก็สำคัญมากๆเลยนะครับอาหารในพวกกลุ่มคาร์โบไฮเดรตหรือว่าพวกแป้งเนี่ยนะครับเวลารับประทานเข้าไปแล้วจะถูกย่อยกลายเป็นน้ำตาลแล้วก็ดูดซึมเข้ากระแสเลือดเราทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงได้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราหาอาหารนะครับควรหาอาหารที่เป็นแป้งที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆอะไรบ้างเช่นพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตอันนี้ได้เลยครับดัชนีน้ำตาลต่ำนะครับพอเรารับประทานเข้าไปแล้วร่างกายจะค่อยๆย่อยนะครับค่อยๆดูดซึมน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่พุ่งกระฉูดดังนั้นเนี่ยถ้ารับประทานพวกข้าวกล้องอะไรเงี้ยร่างกายจะค่อยๆย่อยระดับน้ำตาลมันจะสูงอย่างเงี้ยนะครับไปเรื่อยๆแบบนี้ก็จะส่งผลเลยครับทำให้น้ำตาลสะสมดีขึ้นดังนั้นลองปรับเปลี่ยนเลยครับใครที่รับประทานข้าวขาวอย่างเดียวนะครับลองมารับประทานข้าวกล้องให้มากขึ้นนะครับใครที่ขนมปังขาวอย่างเดียวก็เปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตดูนะครับน้ำตาลสะสมของคุณก็จะค่อยๆดีขึ้นครับสรุปนะครับทำสี่อย่างนี้ตอนเช้าน้ำตาลสะสมลดไวมากว่ามีอะไรบ้างนะครับข้อที่หนึ่งครับให้ดื่มน้ำสี่แก้วตอนเช้าครับโดยแบ่งเป็นสองแก้วหลังตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็สองแก้วหลังอาหารเช้านะครับแล้วก็แนะนำว่าควรเป็นน้ำเปล่าด้วยครับต่อมาข้อที่สองนะครับให้รับประทานผักในตอนเช้าครับโดยเฉพาะพวกผักใบไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาดผักคะน้าผักอะไรก็ได้นะครับที่เป็นใบหรือว่าพวกกระเจี๊ยบเขียวนี้ก็ดีมากๆไฟเบอร์สูงมากๆก็จะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลงได้ครับต่อมาข้อที่สามนะครับให้เดิน สามสิบ นาทีตอนเช้าและแนะนำว่าให้เดินกลางแจ้งด้วยนะครับให้โดนแดดอ่อนๆนะครับประมาณสัก สามสิบ นาทีอย่างน้อยครับก็จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เช่นกันและข้อสุดท้ายคือข้อที่สี่ครับให้เลือกอาหารจำพวกแป้งนะครับที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำๆหน่อยครับเช่นพวกข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ขนมปังโฮลวีตนะครับพวกนี้เนี่ยจะมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราไม่พุ่งกระฉูดขึ้นไปนะครับจะส่งผลเลยครับทำให้ระดับน้ำตาลสะสมในเลือดของเราดีขึ้นเรื่อยๆพอไปตรวจกับคุณหมออีกทีนะครับรับรองเลยว่าคุณหมอชมแน่นอนครับแนะนำเลยครับใครที่ระดับน้ำตาลสะสมในเลือดสูงอยู่นะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับรับรองเลยว่าระดับน้ำตาลสะสมของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าระดับน้ำตาลในเลือดสูงอยู่ตอนนี้หมอมีเคล็ดลับลดน้ำตาลในเลือดเร่งด่วนแจกฟรีนะครับใครสนใจพิมพ์สามสี่ห้าไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีส่งให้นะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอลงคลิปทุกวันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดันไขมันเบาหวานโรคหัวใจโรคไตครบทุกโรคเลยครับดังนั้นกดติดตามไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะครับและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย